ก้องซด
พชร์มู
อ่าตอนนี้ค่ะพี่พศขา
ครับอืม
เราอยู่ในช่วงนี้เรียกว่าเป็นใครก็ตามที่มีปัญหาพี่พศเคยมีปัญหาไหม
เคยปัญหาใช่
อึไม่ออก มีปัญหาไหม
มีอึดอัดมากมันคนเราต้องต้องอึดต้องถ่ายทุกวันไงแต่ถ้ามันไปหมักหมมไว้มันมัน
อ่า แล้วมันทำให้เราอึดอัดแล้วเราปากเหม็นเนาะผิวมันก็เหม็นด้วยอ่ะตอนนี้พบกับคุณอิงอิงค่ะ
ใช่เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับอืม
ผู้เชี่ยวชาญของนี่เลย
ะ
Seven Day
อื ม
คุณอิงเนี่ยพูดที่คืออะไรเนี่ยมันงง
มีปัญหาท้องผูกกันไหมคะ
มีไม่ไงพี่พศเนี่ยไม่อยู่มาเจ็ดวันแล้วนะ
มีมี เว้ย สองวัน
<laughs> อ่าใครที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ หรือว่าอุจจาระแบบว่าถ่ายยากอะต้องนั่งนานเออนั่งนานหรือบางคนอ่าบางคนเนี่ยถ่ายปกติทุกวันเลย
นาน
แต่จริงๆแล้วอ่ะคือ ถ่ายไม่หมด มีอุจจาระค้างอยู่
โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่เป็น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 
อ่าคิด อ่าคิดว่าตัวเองปกติเนาะแต่ทำไมเอ๊ะทำไมตัวเหม็น
เออไม่เออแล้ว
อ้าว
อืม
บางทีแบบว่ามันค้างอยู่แล้วบางทีเอาคนแบบหัวมันมีคนแบบเออเข้าใจมันถ่ายไม่หมดอุ้งอะ
อ่าเนี่ยแต่เอ่อดูจากภาพนะคะเนี่ยลำไส้ใหญ่เรานะ
เออ
มันเห็นแค่นั้นก็จริงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามายืดเนาะมันยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง หนึ่งจุดแปด เมตรเลยนะคะ
ลำไส้ใหญ่เลยนะ
ใช่กว้าง สาม นิ้ว
เท่ารูปร่างสูงยาวเท่า
ใช่สูงกว่าอีกอีกอ่า
ยาวเท่าหัวพี่เลยนะตัวสูงอ่ะอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วตรงเนี้ยนะมันเรากว้าง สาม นิ้วตัวนี้นะคะ มันสามารถเก็บอุจจาระได้เป็น สิบ สิบ โลเลย
อื
โอ้โ
นะคะแ
ม
ห
ต่ถึงแม้บางคนถ่ายหมดเนาะมันก็ยังมีรูตรงกลางอยู่ แต่ว่าข้างๆมันอ่ะอาจจะมีอุจจาระข้างๆอยู่
เกาะอยู่
ใช่เกาะอยู่นะคะ
อ๋อ แล้วทำไงอ่ะคุณอิงอิง
ตัวนี้จริงๆก็คือสาเหตุของมันก่อนเนาะสาเหตุของมันก่อนคือเราทานน้ำน้อย
อืม
อ่าทานน้ำไม่ถึงวันละแปดแก้ว เราคำนวณจากน้ำหนักเรานะคะ อย่างอีอย่างเงี้ยก็ต้องต้องทานประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรต่อวัน
อ๋อ
อ่าถ้าบางคนหนัก หกสิบ ก็ต้องถึง สอง ลิตรกว่า
อ๋อ
นะคะ ต่อวันถึงจะเพียงพอ
อ๋อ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 
แล้วก็กากใยด้วยพวกผักผลไม้
อ๋อ
นะคะ ที่มันมีที่มันมีกากเยอะๆ เช่นสับปะรดเอ่อกล้วยน้ำว้า
อืม
คะน้าเอ่อคัน
ต้องมีกากเยอะๆจะช่วยเรามาในการลูดเอาของออกจากร่างกายเรา
อ่า ใช
แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำไว้ไว้นานๆไปสิบสิบปีอันตรายมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นคุณอิงอิง
่ บางทีมันค้างอยู่นาน
เป็นมะเร็งพี่ก้องค้างอยู่นานมันมีเป็น
เนาะ ใช่ใช่มันจะกลายเป็นโรคร้ายได้เลย แล้วแล้ว
ใช่
เหรอ
ก่อนที่มันจะเป็นโรคร้ายก่อนอื่นเราก็จะดูดซึมดูดซึมสารพิษนะคะ ต่างๆเข้าไปในร่างกาย
ใช่ อืม
หนึ่งท้องอืดง่าย
อืม
อืม
สองผิวพรรณหมองคล้ำหมองคล้ำว่าเราทำกันยังไงคะวิตามินซีกลูตาไทโอน
อ๋อ อ่า
อ่ะเนาะอันนี้คือการแก้ช่วยได้ไหมช่วยได้นะคะ แต่เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ
เออ อ่ะ
อืม
อ่าอันนี้ตัว แอล เอส เซเว่น Day ของเราเนี่ยมันจะมีทั้ง
เออ
Prebiotic Probiotic Prebiotic เรามีถึง สี่ ชนิดนะคะ
โอ
อืม
อินูลินบ้างล่ะเอลฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะเอ่อไซเลียมฮักอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเด็ดของเราคือไคโตซานที่ทำจากเห็ดแชมปิญอง
้ อ่า
อ่า ตัวเนี้ยกวาดเก่งมาก
เออ
มันเข้าไปกวาดลำไส้ของเราออกมาอย่างนุ่มนวลนะคะ ไม่ไม่ปวดบิดใดๆเลย
กินแล้วกี่ชั่วโมงถึงออกออกกันกวาดแบบออกไปหมด
แนะนำให้ทานรับประทานก่อนนอน หนึ่งเม็ดพอ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวพอ ใช่ เม็ดเดียวพอ ออกแน่นอน
มัน มันกวาดเราเลยปวดบิดไหมหรือว่าปวดแบบ มันออกแบบไง
ปวดเหมือนเราอยากอุจจาระปกติของเราเลยใช
ไม่ได้ปวดบิด เวลาออกอ่อกงี้ไหมออกแบบ
มันแล้วแต่คนบางคนค้างเยอะเนาะเราประทานเข้าไปแค่เม็ดถึงสองเม็ดนะคะ ก็คือแบบน้ำหนักลงไปเลย
อืม
สองถึงสามโล
โอ
อย่างคุณแอนการุณามอริสที่มาครั้งที่แล้วออกไปเลยสี่โล
้ อ่า โอ้โห
น้ำหนักลงไปเลยนะคะร่วงไปเลยนะคะ
ส่วนผสมอะไรมั่งอ่ะ
อ๋อตรงนี้นะคะ สารสกัดของเราอะนอกจากจะแก้ที่ต้นเหตุเนาะต้นเหตุก็คือเอาสารพิษออกนะคะ
โอ้
เออ
เอ่อพวกไคพวกไคโตซานต่างๆ แล้วก็โปรไบโอติกจุลินทรีย์ตัวดีตัวนี้มันจะทำงานแบบ synergy กัน
อืม อืมเป็นสมุนไพรพี่ก้องอืม
อ่ามันจะล้าง ใช่ มันจะล้างออกแล้วปลายเหตุเราก็เราก็ช่วยด้วยเรามีตัวบำรุงผิวพรรณ antioxidant สูง
อื ม
acerola cherry นะคะ
อืม อ๋อ
อ่าแล้ว
กีวีสี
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 ทอง
ทอง
ทองด้วย
เนี่ยเห็นกีวีสีทองน่าทานมาก
เออ อย่างอย่างนี้เนี่ยแพงไหมคุณน้องเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนของแพงหมดเลยนะราคามันแพงไม่รู้กล่องปกติเท่าไหร่
ปกติพันถ้าเนี่ยสองกล่องนะคะ วันนี้เรามาเซ็ตสองกล่องปกติอะเกือบ สามพัน บาทนะคะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่
ปกติสองกล่องเกือบสามพันบาทแต่วันนี้มาไม่ได้นะ
ตอนนี้โปรพิเศษ
ค่ะโปรโปร
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
พิเศษของ Tel to Tel ที วี Shopping นะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยมี สามสิบ เม็ดวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมปกติเราขายแค่ หกร้อยเก้าสิบ เท่านั้น แล้วเราแถมไปเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง ทั้งหมดเนี่ย หกสิบ เม็ด
โอ้เหรอ
อ่าใช่ค่ะ หกสิบ เม็ด หกสิบ เม็ดนะ
หายไปสองเดือน
หกสิบเม็ด หกร้อยเก้าสิบ นะ ตกเม็ดละ สิบเอ็ด บาทเท่านั้น
ว้ายตายแล้ว คุณอิงอิงดีกับสุขภาพแน่นะคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญคุณไม่ใช่อะไรมาหลอกขายพวกเรานะ
แน่นอน ไม่เพราะว่าอิงอะทานเองด้วยคืออิงมีปัญหาแบบเขาเรียกคนธาตุแข็ง
อ๋อ
น้ำก็ทานน้อยผักก็ไม่ชอบ
เออ
<laughs> นะคะอิงก็เลยต้องรับประทานออกกำลังกายก็ไม่ค่อยออกกินอาหารก็เร็ว
อ่าถ้าสนใจโทรไปที่ไหนเออ
อ่าสนใจนะคะ โทรไปที่เอ่อเทลเทลทีวีช้อปปิ้ง
สุ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ
ย้ำศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือไลน์
หรือ ไลน์ at tel to tel
หรือสแกนคิว
นะครับ
อาร์โค้ดก็ได้
อ่า
สแกน คิว อาร์โค้ดแล้วก็ไอ้นั่นเลย
ก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สั่งเลย
ใช่ค่ะ
ปกติราคาเกือบ สามพัน
ใช
แต่วันนี้
่ ค่ะ
สองกล่อง
ซื้อเอ่อหกร้อยเก้าสิบบาทถูกมาก
นะ ส่งค่าส่งฟรีด้วยนะครับอืม
ฟรีไหมคะฟรีไหมคะส่งฟร
ส่งฟ
ฟ
ี
รีใช่ค่ะฟรี
รีฟรีนะอืม
เก็บเงินปลายทางด้วยพี่พศ
เก็บเงินปลายทางอืมนะ
เก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ไม่ต้องจ่ายตอนนี้นะคะ
อ่ะ
โทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สองกล่องหกร้อยเก้าสิบหาไม่ได้แล้วกินได้สองเดือนวันละสิบเอ็ดบาทเอง
อืม เนี่ยคนในรูปเขาทานด้วยเออ
อ่า นี่เห็นน้องยุ่นนะคะ น้องยุ่นจะเป็นหนึ่งในผู้ใช้จริงนะคะ
น้องยุ่นผู้ใช้
เออ
ตอนแรกยุ่นคือตัวใหญ่มากนะคะ
อืม ใช
จากภาพตอนแรกเราดูตอนนี้นะคะ
่
สลิมเลยนะคะนี่เป็นผลพลอยได้
ใช่เพราะว่ามันถ่ายเอาของที่ไม่ดีออกไปไงหุ่นก็เลยดีไปด้วย
ใช
คือคือค่นที่พอตัวใหญ่ๆมากๆนะแล้วเหงื่อออกเยอะๆมันจะเหม็น
อืม ใช่
มันจะมีกลิ่นออกมาคือกลิ่นหมักหมมอะเนาะอันนี้มันช่วยได้จริงๆย้ำโปรอีกทีคุณอิงโปรอีกทีหนึ่งย้ำโปร
อืม อืม
สองกล่องนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หกสิบ เม็ดนะคะ
อืม
โทรไปที่ ศูนย์สอง
ศูนย์
หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะหรือ
นะ
at sign นะคะ tel to tel ค่ะ
นะครับหรือสแกน คิว อาร์โค้ดที่ขึ้นหน้าจอแล้วก็สั่งได้เลยถูกมาก
อ่ะ
สองกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ส่งฟรีไหมพี่พศ
ส่งฟรีถึงบ้านเลยเก็บเงินปลายทางก็มีนะ
ส่งฟรี
อ่
ครับ
อันนี้เรา
า
อืม
เปรียบเทียบได้เนอะลำไส้ใหญ่ของเราอ่ะเปรียบเทียบเหมือนกับถังขยะเลยละกันชัด
เออ เออ
อืม
ชัดชัดถัง
อ่า
บอกว่าอะไรบอก
ขยะ อ่าถ้าเอาไปทิ้งทุกวันเนาะทิ้งทุกวันถังขยะเราก็ไม่ค่อยเหม็นแต่ยังไงก็เหม็นนึกออกไหมเพราะว่ามันจะมีสิ่งตกค้างต่างๆนะคะในลำไส้ของเรา
<coughs> เออ ใช่ เราอย่า อืม อืม
อ่า
ซึ่งอ่า
ใช่เราอย่าให้ใครมาพูดได้ว่าเราเน่าในเพราะว่าข้างในมันหมักหมมมากปากเราก็จะมีกลิ่นด้วย
เออ จริง
นะครับถูกมากสองกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทเลยที่โทรศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหรือไลน์แอด
อย่าปล่อยให้เป็นอ่ะค่ะ
เทลทูเทลนะครับ
หรือสแกน คิว อาร์โค้ดก็ได้ค่ะ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
อย่าปล่อยอะไรคุณพูดสิ
<laughs> อย่าปล่อยให้มันเรื้อรังเพราะว่าถ้าเรื้อรังตรงนี้มันจะกลายเป็นโรคร้ายได้
อืม
รอบสุดท้ายค่ะสองกล่องนี้นะคะ
อ๋อ
แอล เอส นะคะ เซเว่น Day นะคะโทรเลยนะคะสองกล่องนี้หกร้อยเก้าสิบตกวันละสิบเอ็ดบาทกินได้สองเดือนนะคะ
ศูนย์สอง
วันละเม็ดอ่ะ
<coughs> โทษศูนย์
ศูนย์
สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับไลน์
หรือ
แอด เทล ทู เทล นะครับหรือสแกน คิว อาร์โค้ดหน้าจอ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
นะครับ เก็บเงินไปทาง
รีบโทรตอนนี้บอกก่อนว่าของไม่ดีจริงไม่กล้ามาให้ดูค่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นสมุนไพรนะครับปลอดภัยแน่นอนอ่ะวันนี้หมดเวลาไหม
ถูก ขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณด้วยเทลทูเอ
ขอบคุณน้องอิงอิงค่
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะครับนะครับก็วันนี้หมด
ะ
ค่ะ
เวลาแล้วเดี๋ยววันจันทร์เจอกันใหม่
ค่ะ
นะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยตายน่ารักมากบ๊ายบาย